สวัสดีค่ะ พบกับเราเช่นเคยนะคะ วันนี้อากาศร้อนๆ เราจะพาทุกคนมาทำเครื่องดื่มง่ายๆ ดื่มให้เย็นชื่นใจกันนะคะสองอย่างนี้เรียกว่าน้ำแดงโซดา หรือว่าน้ำส้มโซดา วิธีการทำมี2แบบนะคะ มาดูแบบที่1กันเลยค่ะ วิธีทำทำง่ายนะคะ ดื่มแล้วชื่นใจรสชาติอร่อยมากค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยนะคะนำถ้วยตวงมาค่ะนี่เราจะตวงให้ถึงขีดนี้เลยนะคะ30 ml นะคะอันนี้เราใช้หัวน้ำส้มค่ะหัวน้ำส้มนะคะ ใครชอบ เครื่องดื่มรสแบบไหนก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องน้ำส้มก็ได้อันนี้เราแนะนำนะคะ หลังจากเราได้หัวน้ำส้มมาแล้ว30 ml นะคะ เทใส่ถ้วยเลยค่ะถ้วยตวงแบบไหนก็ได้ ต่อไปค่ะโซดานะคะโซดา เตรียมโซดามานะคะ โซดานี่ใส่ลงไป150 ml ค่ะ แล้วเราก็คนโซดาให้เข้ากันนะคะเข้ากันกับน้ำ อันนี้วางไว้ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ เตรียมถ้วยตวงมาเหมือนกันนะคะใส่โซดาลงไป150 ml ตวงน้ำแดงหรือว่าน้ำเฮลบอยลงไป30 ml นะคะ ใส่ลงไปน้ำชาของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนคนส่วนผสมเช่นกันนะคะ ตอนนี้เราได้ส่วนผสม2อย่างแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมน้ำแข็งมา2แก้วนะคะ แก้วแรกใส่น้ำแดงลงไปเลยค่ะน้ำแดงโซดานะคะ ต่อไปแก้วที่2ใส่น้ำส้มโซดาค่ะ เสร็จแล้วค่ะพร้อมดื่มนะคะ รสชาติอร่อยมากนะคะรสชาติกำลังดีเลยจะทำดื่มที่บ้านก็ได้ให้ลูกให้หลานดื่มก็ได้หรือจะทำขายก็ได้นะคะราคาดีมากไม่ต้องส่วนผสมอะไรมากเลยแค่2อย่างก็สามารถทำขายได้แล้วค่ะ
สูตรที่2นะคะ วิธีการทำเตรียมแก้วมา1ใบค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะชงน้ำแดงก่อนนะคะเตรียมน้ำแดงมา ตวงน้ำแดงเลยนะคะ ตวงลงไปให้ได้ 30 ml เช่นเดิม30 ml นะคะ เทลงไปในแก้วเลยค่ะ นำน้ำแข็งมาใส่ลงไปในแก้วนะคะ นี่น้ำแข็งก้อนมันใหญ่นะคะ ขออนุญาตใช้มือค่ะ เพราะใช้ช้อนตักแล้วมันกลิ้งไปกลิ้งมานะคะ หลังจากใส่น้ำแข็งจนเต็มแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ตวงโซดามา 150 ml เหมือนเดิมนะคะ ใส่โซดาลงไปเลยค่ะ อันนี้เครื่องดื่มของเราก็จะแยกชั้นนะคะ น้ำแดงอยู่ข้างล่าง โซดาอยู่ข้างบน เครื่องดื่ม2แก้วนี้ทำเหมือนกันนะคะ คือแก้วสีส้มนี่ผสมโซดากับน้ำส้มแล้วก็เทลงไปเลย ส่วนแก้วสีแดงนะคะ เฮบอยอยู่ข้างล่าง น้ำสีแดงอยู่ข้างบน หลังจากดูวิธีการทำน้ำแดงโซดาแล้วก็น้ำส้มโซดาทั้งสองแบบของเราแล้ว ไปทำทานกันเลยนะคะ ชอบแบบไหนก็ได้ทำได้เลยรสชาติเดียวกันนะคะ และที่สำคัญคนจะทำขายจะใช้ผสมโซดากับน้ำส้มเลย หรือว่าจะผสมโซดาทีหลังก็ได้เพื่อต้องการให้แยกชั้นเห็น อันนี้สามารถเลือกทำได้เลยค่ะ